ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับเมื่อสาวกของแข้งเทพ ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ได้เฮดังๆอีกแล้วครับเมื่อกุนซือฝีมือดีชาวออสเตรเลียที่เคยผ่านการประสบการณ์คุมทัพ BG ปทุมยูไนเต็ดมา2คำรบก่อนหน้านี้จะอยู่คุมทัพที่ถิ่นทรูสเตเดียมอีก1ซีซั่นจนจบฤดูกาล 2022 แน่นอนเลยครับหลังเจ้าตัวออกมายืนยันเลยครับว่าขอพาทีมคว้าโควต้าไปเล่นเอเชีย 2023 ให้ได้เลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโอริโอ วิดมานครับกุนซือชาวออสเตรเลียครับอดีตกุนซือของ BG ปทุมยูไนเต็ดที่คุมทัพกระต่ายแก้ว 2 ครั้งเลยครับถูกทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดเลือกมาใช้บริการแทนที่ของทางด้านโค้ชแบนตตะวันศรีบานที่ถูกดันไปเป็นผอ.เทคนิคแทนแหละครับโดยหลังจากที่ทางด้านแข้งเทพครับได้วิดมานเข้ามาทำทีมครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในไทยลีกชนะ 2 เกมต่อเชียงราย ยุไนเต็ด 3-0 โปลิศ เทโร FC 4-1 และล่าสุดก็เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด 2-2 อยู่อันดับที่ 3 ขณะนี้มีลุ้นโควต้าไปลุย ACL เต็มตัวเลยครับและโดยล่าสุดครับมีการยืนยันเลยครับว่าทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดจะใช้บริการวิดมานยาวจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล 2022 แน่นอนเลยครับซึ่งกุนซือจากออสเตรเลียรายนี้มั่นใจว่าจะพาทีมคว้าโควต้าไปลุย ACL 2023 ได้อย่างแน่นอนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมีข่าวเล็ดลอดออกมาเลยครับแต่ก็ต้องรอ confirm กันอีกครั้งครับเมื่อออกมาเปิดเผยว่าช้างศึกชุดซีเกมได้เคาะ3ผู้เล่นโควต้าอายุเกินออกมาแล้วเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับจากการรายงานของทางด้าน2กล้องบอลไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าทัพช้างศึกU23ภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งได้ตัดสินใจเลือก3ผู้เล่นโควต้าอายุเกินออกมาได้ครับซึ่ง3รายชื่อดังกล่าวประกอบไปด้วยกวินทร์ ธรรมสัจจนันท์จากทางด้านการท่าเรือ FC วรชิต กนิตศรีบำเพ็ญจาก BG ปทุมยูไนเต็ดและวีระเทพ ป้อมพันธ์จากทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดแหละครับ โดยอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ครับจากการคัดเลือกครั้งดังกล่าวครับทีมชาติไทยU23ได้ส่งรายชื่อผู้เล่นทั้งหมดไปก่อนหน้านี้ 50 คนและมีผู้เล่นอายุเกินในรายชื่ออยู่ 6 คนก่อนจะมีรายงานว่าทัพช้างศึกU23ได้เลือก 3 ผู้เล่นรายดังกล่าวจาก 6 รายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยU23 ปีในศึกซีเกม 2021 ครับจะอยู่ในกลุ่ม B รวมกับมาเลเซียกัมพูชาสปป.ลาวและทางด้านสิงคโปร์โดยนัดแรกครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับสิงคโปร์นัดที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับกัมพูชาและนัดที่ 4 นัดสุดท้ายทีมชาติไทยจะพบกับทางด้านสปป.ลาวเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่ข่าวดีก่อนปิดฤดูกาลของแฟนบอลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับได้เชียร์บอลกันอย่างเต็มที่เลยครับหลังทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬานนทบุรีอนุญาตให้ผู้ชมในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนำอุปกรณ์เชียร์และรับประทานอาหารเครื่องดื่มในสนามเข้าไปในสนามได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนนี้เลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรีได้ประกาศพิจารณาอนุญาตให้ผู้ชมในสนาม สามารถนำอุปกรณ์การเชียร์ร่วม รวมถึงรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในสนามแข่งขันธันเดอร์โดมสเตเดียมโดยเริ่มตั้งแต่ศึกบิ๊กแมตช์ฟุตบอลลีโว่ไทยลีก 2021 ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับแบงค็อกยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับโดยอย่างไรก็ดีครับแนวทางในการปฏิบัติการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลในสนามได้มีมาตรการเพิ่มเติมในการนำอุปกรณ์การเชียร์และรับประทานอาหารภายในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ โดยทั้งนี้ครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับโดยอุปกรณ์การเชียร์ผู้ชมสามารถนำอุปกรณ์การเชียร์เข้าในสนามได้เฉพาะกลองและธงผูกครับแต่ห้ามใช้อุปกรณ์ในการเชียร์ร่วมกันและเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดส่วนที่2ครับก็คือด้านอาหารครับผู้ชมสามารถนำเข้าไปรับประทานภายในสนามได้แต่ต้องจัดทำเป็นกล่องส่วนตัวห้ามรับประทานอาหารในภาชนะเดียวกันส่วนที่3ครับส่วนสุดท้ายก็คือเครื่องดื่มครับผู้ชมสามารถนำไปดื่มภายในสนามได้แต่ห้ามดื่มในภาชนะเดียวกันภาชนะที่บรรจุน้ำลักษณะที่มีฝาปิดหรือแก้วน้ำส่วนตัวที่มีฝาครอบและห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปดื่มในสนามเลยครับ และโดยนอกจากนี้ครับทางด้านสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับก็ยังคงยึดมาตรการการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ชมในสนามเช่นการสวมหน้ากากจุดตรวจวัดอุณหภูมิและการเว้นระยะห่างเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมาทางฝั่งของทางด้านกุนซือมังกรรุ่งเงินโปลิศ เทโร FC กันหน่อยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทีมต้องการการันตีให้ชัดเจนว่ารอดตกชั้นแน่นอนหลังดวลกับทางด้านต่อพิฆาตเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชอ้น รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคหัวหน้าผู้สอนของโปลิศ เทโร FC ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนพบกับ PT ประจวบ FC ในศึกลีโว่ไทยลีก 2021 นัดที่ 28 นี้แหละครับ และอย่างไรก็ตามครับสำหรับโค้ชอ้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่ถือว่ารอดถ้ายังไม่ 100% เราก็ต้องการการันตีให้ชัดเจนก่อนและเกมล่าสุดครับเราใช้ชัยชนะมาครับก็ทำให้เด็กมีกำลังใจมากขึ้นจากที่ทุกคนกดดันกันมานานหลังจากไม่ชนะมาหลายเกมหลายคนเริ่มผ่อนคลายลงและพร้อมร่วมใจเราจะเล่นในบ้านถ้าเราไม่แพ้ก็ต้องรอดตกชั้นได้ทันทีแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับส่วนตัวผมมองว่าประจวบเป็นทีมที่ดีแม้พวกเขาอาจจะแพ้มา3นัดรวดแต่มองถึงช่วงก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีมาหลายนัดและตั้งแต่โค้ชอิสระเข้ามาทำให้ทีมมีระบบชัดเจนผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะออกมาสนุกและส่วนตัวครับผมมองว่าเทโรมีข้อผิดพลาดและต้องแก้ไขจุดดีๆก็มีนักเตะหลายคนที่เราให้โอกาสและน่าจะเป็นอนาคตของทีมในปีต่อๆไป และสิ่งที่น่าเสียดายครับคือผลการแข่งขันบางเกมถ้าเราไม่พลาดแต้มในเกมสำคัญหรือมาเสียประตูท้ายเกมเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้แหละครับและทั้งนี้ครับในส่วนของเรื่องยิงท้ายเกมครับผมมองว่ามันเป็นโมเมนตัมทุกทีมเขายิงท้ายเกมของเราอาจจะเป็นลูกตัดสินผมไม่ได้อยากจะโฟกัสเรื่องยิงท้ายเกมอยากให้น้องๆผ่อนคลายและมีแต้มแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกดูวัตลีก 2021 นัดที่ 28 โปลิศ เทโร FC จะเปิดบ้านพบกับ PT ประจวบ FC ณ สนามบุญญจินดาในวันที่ 23 เมษายนเวลา 17:30 น.เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดกันหน่อยครับก่อนที่จะแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาตรงของวันนี้ครับโดยความเคลื่อนไหวของการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบเป็นกลุ่ม J ครับนัดที่ 2 ของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยที่ต้องทำศึกหนักกับทางด้านวิสเซลโกเบทีมชื่อดังจากศึกเจลีกล่าสุดทางด้านศิวกร เตียตระกูลที่ได้เข้ามาร่วมงานแถลงข่าวก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นก่อนเกมนัดสำคัญนัดนี้แหละครับ โดยไงก็ตามครับทางด้านเจ้าเฟยศิวกรครับได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าการแข่งขันที่จะแข่งกับวิสเซลโกเบเราเชื่อว่าประสบการณ์ที่เราได้เล่น FC เราเป็นกลุ่มมานั้นทำให้เรารู้ว่าทุกทีมเป็นทีมที่ดีและแข็งแกร่งโดยเฉพาะทีมจากญี่ปุ่นอย่างวิสเซลโกเบว่าเขามีจุดเด่นคือเป็นทีมที่มีโอกาสครองบอลเยอะและมีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดทั้งนี้ครับเราจะทำตามรูปแบบการฝึกซ้อมทั้งเกมรุกและเกมรับของโค้ชที่วางเอาไว้โดยเราจะเล่นแบบรัดกุมพยายามไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในเกมการแข่งขันและเชื่อว่าทีมของเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีได้เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบกลุ่ม G นัดถัดไปของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับวิสเซโกเบในวันศุกร์ที่ 22 เมษายนเวลา 21 นาฬิกาตรงเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ